นะครับ
ก็
เราได้สั่งอะไรต่างๆเนี่ย
นะครับ
เรา
ก็มาสอนแก้เกมแลกกันนะครับ ผมมันจะมีเสียงลงไปหน่อยขอโทษนะครับ
แนวทาง
โอเค
แนวคิดที่บอกนะครับ
ขั้นแรกครับ
ควรจะทำอะไร
กด
ผมเชื่อว่า
เดี๋ยวผมจะแจก
ที่เราพูดถึง
แอป
เราก็
แอปแก้เอแก้เกมแลกนะครับ แอปนี้แหละผมจะแจกครับอยู่ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์ใต้คลิป โอเคนะครับ
ในที่อาจารย์เจี๊ยบ
กดนี่นะเนี่ยผม วงเอาไว้นะเนี่ยผมจะแจก ก็เข้าไป ลิงก์ใต้คลิปนะครับ
ก็ ยกเหมือนเลือกนะครับ ที่อยู่ที่เป็น
รอนะครับรอรอ
แล้วก็
มันจะช้าหน่อย
เริ่มอยู่นี่ก็คือเขา
โอเคแป๊บนึง
ความเคารพ
มาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ก็
ที่มีความ
ทุกคนก็กดตรงนี้นะ
ซึ่งอันนี้
กดไปเลย
ต่อไป โดยมันอาจจะ
ถึงนี้ก็ ถึงนี้เลย ไปเลยกดทำแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ ทำให้หมดเลยนะครับ
ที่
อย่างผมเนี่ย ก็กดตรงนี้นะแต่ผมจะไม่กดมาทำแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
มันก็จะขึ้นโฆษณานะครับกากบาทอะไรแบบนี้ ก็กดตรงนี้ต่อ แต่มันก็จะรอนานหน่อยนะครับแล้วก็กดกากบาทเหมือนเดิมที่กดแทนทำช่องนี้ไว้แล้วครับเหมือนเดิมเลย แล้วมากดตรงนี้นะ ของจะสอนตรงนี้เลยก็ตรงนั้น ก็จะกดเปิดเปิดตรงนี้นะครับ ก็เปิดตรงนี้เลยแล้วก็ก็ มานับ แล้วก็ไปรูปตัวบวกครับ นะครับผม เราเปิด Free Fire นะครับจะเล่นเกมอะไรจะมีแอปขึ้นมาแล้วก็เข้าเกมได้เลย ครับเนี่ย แก้เกมแลกได้นะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้านะ แจกเกมครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
คิดว่าประเทศนี้เป็นประเทศต่อไปประเทศที่คนไทยก็อยากอยู่นะ บางครั้งเราอาจจะต้องแปลว่ามีคนถ้าเกิดมีคน ก็ทำงานเนี่ยอาจจะแปลว่า
เอ๊ะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
คนที่มีความรู้ความตั้งใจ